วิธีการกำจัดปรสิตของผมนะครับ ก็มีเกลือสมุทร2 กำมือ 1 2 กำมือ ใส่ลงไป และก็ ผลิตภัณฑ์ของ วันนี้บ้านรกไปหน่อยนะครับ ทำงานไม่มีเวลาพักผ่อน ก็มี อยู่ด้วยกัน4ตัวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของร้านปราณีนะครับ มี4ตัวนะครับ ก็มีไคโตซานมีแบคทีเรีย น้ำมีวิตามินมีแคลเซียม หวังว่าคงจะเห็นนะครับพอดีไม่มีคนถือกล้อง ก็ใส่ไคโตซานลงไปสัก2บีบ แบคทีเรียน้ำนะครับ2บีบเช่นกัน วิตามิน2บีบเท่ากันครับ คืออย่างละ2บีบนะครับ แคลเซียม2บีบ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้คือ โนพานาเลียนะครับ ประมาณครึ่งช้อนที่มากับซองอะครับ ครู่ช้อนหยิบยากนิดนึง1ช้อนเลยก็ได้ครับ อันนี้นะครับ1ช้อน ใส่ลงไป ปิดฝาปิดซองครับ แล้วก็ ทิ้งสายออกครับ สายออกนี่เป็นอะไรยังไงก็ได้นะครับให้มีลมออก เพื่อให้ตัวเกลือมันละลายครับ ทิ้งไว้สักประมาณ15นาที วันนี้ หนูทดลองของเราจะเป็น บูเพอร์เพศผู้ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตออกไปหยิบกระชอนก่อน เข้ามาแล้วครับนี่ครับ ตัวนี้ ไซส์ก็3ประมาณ3 นิ้ว 7 3 นิ้ว 8ที่ทราบว่าเขามี ปรสิตอยู่เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยกินอาหาร แล้วก็ใต้ท้องครับจะมี ไข่ปรสิต เขาก็จับเขาหย่อนลงมาเลยครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก1 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูผลที่ได้ นะครับ